เมื่อคืนเด็กๆฟังเรื่องผีมาน่ากลัวมากเลยอยากจะเล่าให้ฟังฟังเปล่าไม่ฟังฟังหน่อยกูยขี้เกียจฟังนิดนึงอ่าไหนมึงเล่ามาดิเออ,เอ,อง,งั้นผมไปก่อนนะครับเอยจะไปไหนเล่าอยู่ฟังด้วยกันก่อนเดะเฮ้ยไม่เอาครับผมผมกลัวพี่จอยกลัวผีเหรอ,ออแม่กลัวผีเล่าเลยให้แม่งอยู่ด้วยมึงนั่งไนนั่จอยเดี๋ยวถ้าลุกกูต่อยเลยนะอมีชายคนหนึ่งเขาขับรถไปต่างจังหวัดคนเดียวตอนดึกๆ บึนบึนบึน,บน,บนระหว่างขับรถมีเงาตะคุ่มตะคุ่มที่กระจกข้างรถแต่ก็ไม่เห็นว่ามีอะไรไปนไปว๊ะ จะกระทกแต,กต,ตงทําเฮียอะไรเนี่ยโว้เฮอ,อ้เฮียนี่กระตกใจดีเลยละเกินด้วยความกลัวเขากเกลือยเหยียบคเร,ร่งมิด,วดวหวังจะไปจากตรงนี้ให้ไวที่สุดจากนั้นพักหนึ่งเขาก็ยังรู้สึกว่ามีเงาตะคุ่มตะคุ่มตามมาอีกแล้วเมื่อหันไปมองกระจกข้าง เขาก็ไม่เห็นอะไรอะไรเหรอครับอะไรท,ทำไมเขาไม่เห็นอะไรเลยเนะครับมึงจะกลัวเฮียอะไรนักหนาเนี่ยไม่เห็นก็คือไม่มีอะไรไงเขาจึงขับรถต่อไปเรื่อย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 เร่อ,รอไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วมึงนั่งเลยจ่อยเดี๋ยวผมต่อยล่วงเลยกลัวเฮียอะไรแค่เด็กกระแทกเสียงเขาได้ยินเสียงกอบกบกอลกบ กออแกเขาจึงหันไปมองกระจกข้างแล้วเขากูพบว่าอะไรครับลุงเด็กเขาพบอะไรครับเขาก็พบว่ามีคุณยายคานตามรถมาไล่กัดยางล้อรถอย่างไม่ลดละเขาจึงเหยียบไปเกือบสองร้อยเพื่อหนีคุณยายสักพักหนึ่งคุณยายก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยและเขาเองก็ไม่พบคุณยายอีกเลยเป็นอันจบเรื่องนี้บรือบร้อ